เนี่ยครับรถพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะทำกันอยู่ ที่ อำเภอลานกระบือ อันนี้คือ เป็นท่านเป็นอดีตผอ.นะครับ แล้วก็ ท่านมีความชื่นชอบเกี่ยวกับ ในเรื่องของไฟฟ้านะครับ แล้วก็ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ทุกอย่าง อันนี้แอร์นี่ใช้พลังงานอะไรครับเนี่ยผอ.
ตอนนี้ใช้โซลาร์เซลล์
ครับ รถทั้งคันนี่ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
โซลาร์เซลล์
แล้วรถคันนี้จริงๆแล้วได้มาราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่200,000อันนี้
200,000นี่คุ้มเลยใช่ไหมครับ
200,000
แล้วก็มาทำเพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ครับ
เพิ่มนี่ใช้เฉพาะไอ้โซลาร์เซลล์เนี่ยประมาณตอนนี้โซลาร์เซลล์เนี่ย แอร์ด้วยอะไรด้วยนี่ก็น่าจะประมาณเกือบ50,000นะไม่ถึง50,000นะเพราะเราทำของเราเอง
อ๋อ โอ้โห นะครับ
เราทำของเราเอง
เนี่ยผมยืนอยู่นี่เย็นมากเลยนะครับเนี่ยขนาดปรับองศาแค่ 24
แอร์เป็นแอ ร์อินเวอร์เตอร์
ครับ
9,000 BTU
ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับสำหรับ
โอ้หนาว
ที่นี่
หนาวตาย
หนาวตาย <laughs> ครับก็เป็นที่นอนนะครับ
เออ
เราก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาเองได้
เออ
แล้วก็
เออ
ท่านมีโครงการที่จะไปเที่ยวลาวนะครับ เดี๋ยว รอติดตามที่จะไปเที่ยวลาวกันดูนะครับ เนี่ยครับ
อันนี้เป็นระบบไฟฟ้า
ข้างบนเป็นโซลาร์เซลล์นี่คือแผงหลังคา ช่วงนี้เลยใช่ไหมครับ
หลังคา ข้างหลังนอกอยู่ด้านนอก ด้านนอก
ด้านข้างตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเคาน์เตอร์
<coughs> สามารถที่จะเปิดได้
เปิดด้านนู้นก็เป็นเคาน์เตอร์
เปิดได้เลย
นี่มาต่อเติมทำเนี่ยยังไม่ว่าจะเอาไม้สนมาทำใหม่ บุก ให้ดีหน่อยก็ยังไม่มีเวลา ค่อยๆทำไป
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ